สวัสดีครับทุกๆคน กบร่อน EP นี้นะครับก็ยังอยู่ที่ Let's Sup Buddy ที่หาดเทียนทะเลสัตหีบนะครับ วันนี้กบจะพาทุกคนมาพายซับอีกเหมือนกัน แต่ EP นี้ครับเราจะไม่ได้พายซับธรรมดา เราจะพายซับเก็บตะวันเหมือนเดิม ไม่ใช่แค่เก็บตะวันอย่างเดียว เราจะพายซับเก็บขยะกันด้วยนะทุกคนนะ ถ้าใครอยากมาแจมกับเราแล้วก็บอกกบมาได้เลยนะเดี๋ยวจัดไป ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไป
โอ้ยพระอาทิตย์แจ่ม ทางนี้ครับทางนี้ เนี่ยครับทุกคนเป็นโฟมแบบนี้ฮะเราก็เลยต้องมาเก็บโฟมจ๋ามานี่ เนี่ยครับเราก็เลยต้องมาเก็บกันนะฮะเราก็เขี่ยเข้ามา เขี่ยเข้ามา แล้วเราก็เก็บขึ้นมาบนเรือนะครับ เอาไปไหนอีกแล้วอ่ะ นะครับเราเก็บขึ้นมาบนเรืออย่างนี้นะฮะ เก็บขึ้นมาบนซับเราอย่างนี้ อันเหน็บไว้เหน็บไว้กองไว้เดี๋ยวเราเอาเข้าฝั่ง เอาสิ คุณหนึ่งในดูขยะหน่อย นี่วันนี้เรามาพายซับเก็บขยะกันเพราะว่าช่วงนี้ ลมร้อน ใช่ไหมครับพี่จี๊ด ลมทะเลมาซึ่งจริงๆลมทะเลมาทุกวัน ใช่เราก็จะมีขยะให้เก็บหลายๆคนถามว่า ทำไมไม่รอขยะเข้าไปชายหาดแล้วค่อยเก็บ จริงๆอ่ะเรากลัวอย่างถุงพลาสติกเนี่ยที่ซับของพี่จี๊ดเนี่ยถ้าปลามันไม่รู้เนี่ยมันว่ายเข้าไปแล้วอยู่ในถุงพลาสติกอ่ะ มันก็อาจจะตายได้เราก็เลยพายซับมาเล่นแล้วก็พร้อมกับเก็บขยะไปด้วยนะครับ เต่าก็นึกว่าเป็นอาหารแมงกะพรุนก็กินเข้าไปบ้างอะไรบ้าง นะครับเนี่ยครับเราก็เลยมาพายซับเก็บขยะกัน เป็นไง วันนี้ ขยะเยอะอยู่นี่เก็บไปแล้วชุดหนึ่งนะฮะทุกคน นี่นะครับดูครับหัวหน้าเผ่าเราฮะไปไหนมา ไปเก็บขยะมาขายนะครับ นี่ไปเก็บขยะมาขายนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับ <laughs> น้องน่ารัก มานี่มาขึ้นบอร์ดพี่ไหม มาไหมลันตามาไหม ไม่เป็นไร มาปะ มากับพี่ไหม น่ารักดูหมาลากเลื่อนนะครับอันนี้หมาลากซับครับผม โอ้ย ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วซับกันด้วยนะครับ subscribe ช่องผมครับ <laughs> หมาลากซับน่ารักมากอ่ะ แล้วก็ตัวเบ้อเร่อเลยลูกเอ้ยพายลากซับแรงเยอะเราอ่ะ ลันเตาแรงเหลือใช่ไหมลูก
หลังจากที่เราได้พายซับเก็บขยะ แล้วก็ฝึกสมาชิกใหม่ๆของเราเนี่ยนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เขามาพายซับกันในวันนี้ได้ฝึกกันพอสมควรแล้วเนี่ยใกล้เวลาที่พระอาทิตย์จะตกน้ำแล้วเราก็จะพายซับออกไปเก็บตะวันกันเก็บภาพสวยๆกันเลยเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะจ๊ะไปดูกันเลย